สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกันในช่วงบ่ายถึงค่ำวันเสาร์นี้นะครับ วันเสาร์ที่ 14 ตุลาคม 2566 นะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คในส่วนของสภาพอากาศช่วงนี้กันนะครับ หลายพื้นที่ตอนเช้าเริ่มที่จะได้สัมผัสถึง ลมเย็นนะครับลมหนาวนะครับ โดยเฉพาะในโซนทางด้านภาค อีสานนะครับ เริ่มที่จะมีลมหนาวโชยลงมา ในช่วงนี้ก็มีแนวประทะระหว่างลมหนาวกับลมฝนเกิดขึ้นนะครับ ในช่วงของการเปลี่ยนฤดูนะครับ สำหรับบ่ายถึงค่ำวันนี้หลายพื้นที่ยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คในส่วนของ ฝนในช่วง วันนี้นะครับ ช่วง เที่ยงถึงค่ำนะครับ บ่ายถึงค่ำนี้ก็ตามที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้แจ้งเตือนนะครับ ตอนนี้ในโซนภาคเหนือเริ่มที่จะมีกลุ่มฝนเข้ามาปกคลุมนะครับ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับ นี่นะครับ แถวแม่ฮ่องสอน แถวเชียงใหม่ แถว ตากนะครับกำแพงเพชร พิษณุโลก สุโขทัย รวมทั้งในส่วนของพะเยาน่านนะครับ เริ่มที่จะมีกลุ่มฝนเคลื่อนตัวเข้ามาในช่วงนี้นะครับ เพชรบูรณ์บางส่วนมีกลุ่มฝนนะครับ ส่วนทางด้านอื่นก็เริ่มที่จะมีฝนก่อตัวแถวประจวบคีรีขันธ์นะครับ แถวชุมพร ระนองนะครับ เริ่มจะมีกลุ่มฝนก่อตัวนะพังงากระบี่นะครับ ในโซนภาคใต้ในช่วง บ่ายถึงค่ำนี้นะครับ ก็น่าจะมีฝนเพิ่มขึ้นเรื่อยนะครับ เดี๋ยวเราไปเช็คเรดาร์จากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับท่านผู้ชมในส่วนของเรดาร์ เนี่ยนะครับ ก็จะเห็นในโซนภาคเหนือเริ่มที่จะมีฝนก่อตัวขึ้นนะครับ มีฝนแถวขุนยวมแม่ฮ่องสอนนะครับ อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนบางส่วนอำเภอปายแม่ฮ่องสอนบางส่วนมีกลุ่มฝนนะครับ อำเภอเชียงดาวเชียงใหม่มีฝนนะครับอำเภอฝางเชียงใหม่ อำเภอชัยปราการ อำเภอแม่แตงนะครับ อำเภอแม่สรวยอำเภอเมืองเชียงรายมีฝนนะครับ อำเภอเวียงป่าเป้าเชียงรายมีกลุ่มฝนนะครับ แล้วก็เชียงม่วนพะเยาฝนถล่มหนักทั้งอำเภอนะครับ ก็เฝ้าระวังนะครับ อำเภอปงพะเยามีฝนนะครับอำเภอเมืองพะเยา อำเภอเมืองน่านนะครับอำเภอบ้านหลวงจังหวัดน่านอำเภองาวลำปางมีกลุ่มฝนนะครับ อำเภอแม่แจ่มเชียงใหม่นะครับอำเภอฮอดเชียงใหม่ อำเภอดอยเต่าเชียงใหม่ อำเภออมก๋อยนะครับ อำเภอสามเงาจังหวัดตาก อำเภอแม่ระมาดนะครับ จังหวัดตากมีกลุ่มฝนนะครับอำเภอบ้านตากจังหวัดตากนะครับ ก็มีกลุ่มฝนนะครับ แล้วก็ถ้าดูลักษณะของลุ่มแม่น้ำเนี่ยที่มองลงมานี่ก็คือจะเห็นน้ำหลายพื้นที่เริ่มที่จะล้นตลิ่งนะครับ เฝ้าระวังในส่วนของ น้ำท่วมที่เกิดจากฝนตกสะสมมาเป็นเวลานานนะครับ โดยเฉพาะโซนภาคเหนือแล้วก็ต่อเนื่อง ในส่วนของลุ่มน้ำยมนะครับลุ่มน้ำปิงลุ่มน้ำน่านนะครับที่จะไหลลงสู่ลุ่มน้ำเจ้าพระยานะครับแม่ระมาดตากมีฝนตกหนักนะครับ นี่คือในโซนของทางด้านภาคเหนือตอนบนในช่วงเที่ยงวันนี้ยังคงมีกลุ่มฝนเพิ่มหลายพื้นที่นะครับแล้วก็ มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไปดูเรดาร์ในส่วนของภาคเหนือตอนล่างนะครับ มีกลุ่มฝนอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดตากนะครับอำเภอวังเจ้าอำเภอพบพระ อำเภอโกสัมพีนครกำแพงเพชรนะครับอำเภอคลองลาน อำเภออุ้มผางจังหวัดตาก อำเภอบ้านด่านลานหอยสุโขทัยอำเภอกงไกรราชนะครับสุโขทัยอำเภอบางระกำ อำเภอบางกระทุ่มนะครับพิษณุโลกอำเภอเมืองพิษณุโลกนะครับ อำเภอวัดโบสถ์ อำเภอนครไทยพิษณุโลกนะครับ อำเภอนาแห้วจังหวัดเลย อำเภอฟากท่าอุตรดิตถ์ อำเภอน้ำปาดอุตรดิตถ์ชาติการพิษณุโลกนาแห้วเลย แล้วก็เชียงม่วนพะเยานะครับ ดูจากในส่วนของ ภาพนี้นะครับจะเห็นนะครับว่าแม่น้ำโดยเฉพาะแม่น้ำยมช่วงนี้นะครับเริ่มล้นตลิ่งนะครับไล่มาตั้งแต่โซนนี้นะครับแถว จังหวัดตากมาที่กำแพงเพชรนะครับมาที่นี่นะครับมาที่นครสวรรค์นะครับไหลลงมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็หลายพื้นที่ศรีสวัสดิ์กาญจนบุรีโซนนี้นะครับเริ่มที่จะมีน้ำ มองเห็นจากตรงนี้หลายพื้นที่นะครับ ไปดูในส่วนของทางด้านภาคอีสานนะครับตอนนี้ฝนยังมาไม่ถึงนะครับอีสานช่วงเช้านี้อากาศเริ่มที่จะเย็นนะครับแต่ยังมี หลายพื้นที่ที่น้ำท่วมนะครับเนื่องจากอิทธิพลของฝนที่ตกสะสมมาเป็นเวลานานทำให้น้ำล้นในส่วน เหนือเขื่อนหลายพื้นที่นะครับทำให้เกิดน้ำบนทุ่งนะครับนี่นะครับแถว นครพนมโซนนี้นะครับยังมีน้ำเยอะอยู่แถวกาฬสินธุ์นะครับ เช่นเดียวกับแถวทางด้านอุบลราชธานีบางส่วนนะครับ ภาคอีสานเดี๋ยวไปดูเรดาร์สกลนครนะครับก็จับตาดูกลุ่มฝนชุดนี้นะครับว่าจะมาถึงไหมนะครับก็อาจจะเข้ามาเติมทำให้เกิดฝนตกในช่วงบ่ายถึงค่ำวันนี้ได้ในโซนอีสานนะครับ ไปดูในส่วนของภาคกลางก็ฝนก็ยังไม่เกิดขึ้นนะครับ บ่ายๆน่าจะมีฝนเพิ่มขึ้นในโซนภาคกลางนะครับแต่ตอนนี้ก็คือ ในโซนแถวพิษณุโลกนี่มีกลุ่มฝนนะครับ โซนนี้นี่นะครับน้ำเริ่มที่จะเพิ่มขึ้นมาเยอะนะครับเนี่ยแถวพระสมุทรเจดีย์แถวเมืองสมุทรปราการแถวเนี่ยนะครับอัมพวานะครับบ้านโพฉะเชิงเทรานะครับหลายพื้นที่น้ำท่วมนะครับบ้านโพฉะเชิงเทราอำเภอเมืองอำเภอบางปะกงโซนนี้นะครับอำเภอ บางน้ำเปรี้ยวนะครับหลายพื้นที่น้ำท่วมนะครับ ปากเกร็ดนนทบุรีตรงนี้แม่น้ำเจ้าพระยาเริ่มที่จะล้นนะครับล้นตลิ่งนะครับที่ไหลลงมาเนี่ย จากทางด้านนี้นครสวรรค์ลงมานะครับ มาที่ แถวชัยนาทนะครับ แล้วก็ มาที่สิงห์บุรีมาบางระจันมาพรหมมาอ่างทองนะมาป่าโมกบางปะอินเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่า หลายพื้นที่มี น้ำเริ่มที่จะค่อนข้างจะเยอะนะครับ ในส่วนของ ในเขตลุ่มแม่น้ำต่างๆนะครับก็อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วม เนื่องจากฝนตกสะสมนะครับ ไปดูเรดาร์ทางด้านภาคตะวันออกก็ยังไม่มีฝนมีฝนแถวภาคใต้นะครับอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์นะครับอำเภอทับสแก อำเภอแก่งกระจานเพชรบุรีบางส่วนนะครับอำเภอบ่อพลอยกาญจนบุรีศรีสวัสดิ์กาญจนบุรีบางส่วนมีกลุ่มฝนนะครับ ดูชุมพรนะครับ อำเภอหลังสวนชุมพรมีฝนพะโต๊ะ อำเภอสวี อำเภอท่าแซะนะครับมีฝน อำเภอทับสแกประจวบคีรีขันธ์เมืองประจวบคีรีขันธ์นะครับ คีรีรัตน์นิคมสุราษฎร์นะครับวิภาวดีสุราษฎร์ธานีนะครับ ตรงบ้านตาขุนนี่ตรงนี้จะเป็นเขื่อนนะเห็นมีน้ำเยอะนะครับโซนนี้ อำเภอทับปุกพังงานะครับมีกลุ่มฝนนะครับ ด้านใต้นี่ก็จะมีกลุ่มฝนแถวสุขิรินนราธิวาสเบตงยะลา ทานโตยะลานะครับอำเภอสะบ้าย้อยอำเภอคลองหอยโขลง ฝนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรัง อำเภอกันตรังนะครับ อำเภอห้วยยอดอำเภอเขาพนมกระบี่อำเภอทับปุก พังงา แล้วก็อำเภอลานสกานครศรีธรรมราชนพิตำนครศรีธรรมราชนะครับเริ่มที่จะมีกลุ่มฝนเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ นี่คือภาพรวมนะครับวันนี้ช่วงบ่ายถึงค่ำยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนในหลายพื้นที่ในโซนอีสานตอนบนเริ่มมีอากาศหนาวเย็นแต่ว่าถ้า ติดตามสถานการณ์น้ำตอนนี้โซนเขื่อนอุบลรัตน์ตอนนี้น้ำล้นนะครับ ท่านผู้ชมที่อยู่ในโซนเขื่อนอุบลรัตน์นะครับเฝ้าระวังนะครับ แถวอำเภออุบลรัตน์แถวอำเภอน้ำพองขอนแก่นนะครับแถว พาดมาถึงแถว จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับที่เป็นพื้นที่ใต้เขื่อนก็เกิดน้ำท่วมนะครับเนื่องจากต้องมีการระบายน้ำออกจากเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ ท่านผู้ชมที่อยู่ในโซนเขื่อนอุบลรัตน์ตอนนี้น้ำเกินความจุนะครับ 106% นะครับ แล้วก็มีน้ำไหลลงมาเรื่อยๆนะครับ ดูจากเขื่อนอุบลรัตน์ตรงนี้ นี่นะครับปริมาณน้ำไหลลง 89.87 นะครับ น้ำระบายออก15 นะครับเพราะฉะนั้น ปริมาณน้ำน่าจะสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับบริเวณพื้นที่เหนือเขื่อนเฝ้าระวังนะครับในส่วนของเขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นนะครับตอนนี้น้ำล้นแล้วนะครับน้ำล้นเขื่อนเกินความจุแล้ว ก็ทำให้เกิดน้ำท่วมหลายพื้นที่นะครับในโซนที่อยู่ แถวเขื่อนอุบลรัตน์นะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวัดหนองบัวลำพูจังหวัดขอนแก่นนะครับอีกเขื่อนหนึ่งเขื่อนลำปาวที่กาฬสินธุ์เช่นเดียวกันนะครับ ตอนนี้ก็คือท้ายเขื่อนระบายน้ำออกเยอะนะครับ 31.9 นี่ก็พื้นที่ท้ายเขื่อนก็ระวังนะครับเนื่องจากมีการระบายน้ำออกค่อนข้างเยอะนะครับตอนนี้เขื่อนลำปาวกาฬสินธุ์เกินความจุนะครับ 106% ไปแล้วนะครับ ก็เฝ้าระวังยังคงเกิดพื้นที่น้ำท่วมหลายพื้นที่นะครับถึงแม้ว่าช่วงนี้โซนอีสานฝนจะ ลดลงไปบ้างแล้วนะครับอาทิตย์หน้าฝนมาเติมอีกนะครับก็อาจจะทำให้เกิด ปัญหาขึ้นมาอีกนะครับตรงนี้เขื่อนแม่งัดสมบูรณ์อยู่ที่เชียงใหม่เช่นเดียวกันนะครับ มีน้ำไหลลงกับน้ำระบายใกล้เคียงกันเพราะฉะนั้นพื้นที่ใต้เขื่อนก็อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมได้นะครับ เช่นเดียวกับเขื่อนแม่มอกที่ลำปางนะครับ มีน้ำ ไหลลงเขื่อน 2.39 ระบายออก 3.23 นะครับ ก็น้ำยังล้นความจุของเขื่อนอยู่นะครับทำให้ในโซน ตอนเหนือเขื่อนน้ำล้นตลิ่งนะครับในขณะเดียวกันด้านล่างก็มีการระบายน้ำออกก็อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมได้นะครับ เขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับตอนนี้ก็เกินความจุแล้วนะครับ 100% นะครับก็เฝ้าระวังนะครับ น้ำไหลลง 1.09 ระบายออก 1.03 นะครับ ก็ยังสถานการณ์น่าเป็นห่วงอยู่นะครับในส่วนของแถวจังหวัดนครนายกนะครับ จังหวัดนครนายกจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับก็เฝ้าระวังนะครับ เขื่อนขุนด่านปราชนเขื่อนประแสอยู่ที่จังหวัดระยองเช่นเดียวกันครับตอนนี้ก็สถานการณ์น้ำก็เริ่มที่จะ เกินความจุเขื่อนนะครับไหลเข้ามากกว่าระบายออกนะครับเพราะฉะนั้นก็มีแนวโน้มที่จะทำให้เกิดน้ำล้นในส่วนของพื้นที่ ที่อยู่เหนือเขื่อนได้นะครับ เช่นเดียวกับเขื่อนกิ่วลมที่ เขื่อนกิ่วลมนี่อยู่ลำปางนะครับ แล้วก็เขื่อนสิรินธรอยู่ที่อุบลราชธานีเช่นเดียวกันนะครับ ตอนนี้น้ำก็เริ่มที่จะเต็มความจุของเขื่อนนะครับก็เฝ้าระวังนะครับเขื่อนกิ่วลม เขื่อนสิรินธร เขื่อนแควน้อยบำรุงก็เริ่มที่จะนั่นแล้วนะครับในส่วนของน้ำนะครับเป็นข้อมูลอัปเดตในช่วง บ่ายวันนี้นะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ